สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืององค์คณะผู้พิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอ่านคำพิพากษาคดีหมายเลขดำอม 21/2565 คดีหมายเลขแดงอม 25/2565 ที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือป.ป.ช.ยื่นฟ้องนางสาวปารีณา ไกรคุปต์อดีตสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐจงใจยื่นแสดงรายการบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินอันเป็นเท็จคำฟ้องสรุปว่าเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2565 ผู้ถูกกล่าวหาจงใจยื่นแสดงรายการบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินและเอกสารประกอบกรณีเข้ารับตำแหน่งสสด้วยข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อเท็จจริงที่ควรแจ้งให้ทราบและมีพฤติการอันควรเชื่อได้ว่ามีเจตนาไม่แสดงที่มาแห่งทรัพย์สินหรือหนี้สิน2รายการขอให้ลงโทษตามพรบว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตมาตรา 114 วรรค 2 วงเล็บ 1 167 และเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้ถูกกล่าวหาตามพรบว่าด้วยป.ป.ช.มาตรา 81 ผู้ถูกกล่าวหาให้การปฏิเสธศาลไต่สวนพยานผู้ร้อง2นัดพยานผู้ถูกกล่าวหา1นัดศาลฎีกาโดยมติเสียงข้างมากเห็นว่ารายการเงินให้กู้ยืมรายนายปอนั้นไต่สวนข้อเท็จจริงฟังได้ว่านายปอยอมรับว่าผู้ถูกกล่าวหาให้เงินสนับสนุนหาเสียงเลือกตั้งประกอบกับพฤติการที่นายปอเปิดบัญชีเงินฝากกระแสรายวันธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนสาขาโพธารามและสั่งจ่ายเช็คมอบให้ผู้ถูกกล่าวหาเป็นหลักประกันเมื่อผู้ถูกกล่าวหาขอหลักประกันเพิ่มนายปอได้นำโฉนดที่ดินไปให้ผู้ถูกกล่าวหายึดถือและนายปอเคยบอกนายสอว่าผู้ถูกกล่าวหาเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายหาเสียงเลือกตั้ง และขอให้นายสอไปเป็นเพื่อนเพื่อไปทำสัญญากู้ยืมที่ผู้ถูกกล่าวหาให้การสนับสนุนนายปอในการลงสมัครรับเลือกตั้งโดยนายสอได้ยินผู้ถูกกล่าวหาพูดทวงเงินจากนายปอเชื่อว่านายปอได้รับเงินช่วยเหลือเป็นค่าใช้จ่ายหาเสียงเลือกตั้งจากผู้ถูกกล่าวหาและไม่ได้เป็นการช่วยเหลือแบบให้เปล่า แม้ไม่ปรากฏพยานหลักฐานการส่งมอบเงินแต่ทางไต่สวนไม่ปรากฏพยานหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าสัญญาเงินกู้ดังกล่าวเป็นเอกสารสิทธิ์ปลอมและไม่ปรากฏข้อเท็จจริงจากสำนวนการไต่สวนของผู้ร้องว่ามีการสมคบกันทำสัญญาเงินกู้ขึ้นโดยมิชอบด้วยกฎหมายผู้ถูกกล่าวหาจึงเข้าใจโดยสุจริตว่าตนมีสิทธิ์ตามสัญญาเงินกู้จึงฟังไม่ได้ว่าผู้ถูกกล่าวหาจงใจยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินและเอกสารประกอบด้วยข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อเท็จจริงที่ควรแจ้งให้ทราบต่อผู้ร้องสำหรับรายการนี้ ส่วนพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายและพระสมเด็จนางพญาพิษณุโลกพิมพ์อกนูนใหญ่ศาลฎีกาโดยมีมติเสียงข้างมากเห็นว่าการยื่นบัญชีทรัพย์สินและเอกสารประกอบของผู้ถูกกล่าวหาในการดำรงตำแหน่งสสผู้ถูกกล่าวหาได้แสดงรายการพระเครื่องทั้งสององค์โดยขอให้เอกสารชุดเดิมทั้งหมด ประกอบกับนายออดีตสามีของผู้ถูกกล่าวหาให้ถ้อยคำว่านายอเป็นเจ้าของพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายกรุใหม่และพระสมเด็จนางพญาพิษณุโลกพิมพ์อกนูนใหญ่ซึ่งเป็นองค์เดียวกันกับผู้ถูกกล่าวหาแสดงในบัญชีแสดงทรัพย์สินและเอกสารประกอบคู่สมรสการจัดทำบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของผู้ถูกกล่าวหากรณีพ้นจากตำแหน่งครบ1ปี ในปี 2557 นายอมอบให้นายบุรินทร์เลขานุการเป็นผู้รวบรวมเอกสารนำไปยื่นต่อผู้ร้องเนื่องจากนายอกำลังจะหย่ากับผู้ถูกกล่าวหา นายอเคยให้ผู้ถูกกล่าวหายืมใส่พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายกรุเก่าและพระนางพญา หลังจากหย่ากันแล้วผู้กล่าวหาไม่ได้คืนให้ พระเครื่องที่ผู้ถูกกล่าวหาครอบครองเป็นคนละองค์กับพระเครื่องสององค์ดังกล่าวและผู้ถูกกล่าวหาให้ถ้อยคำว่าหลังจากจดทะเบียนหย่าผู้ถูกกล่าวหาครอบครองพระเครื่องสององค์เรื่อยมาเป็นเหตุให้ผู้ถูกกล่าวหาเข้าใจว่าตนเป็นเจ้าของพระเครื่องทั้งสององค์ที่อยู่กับตนและเป็นองค์เดียวกับที่เคยยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินและเอกสารประกอบต่อผู้ร้องสอดคล้องกับที่นายพอผู้เชี่ยวชาญให้ถ้อยคำว่าคนทั่วไปที่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญและไม่มีความรู้พระเครื่องย่อมไม่อาจแยกแยะข้อแตกต่างของพระเครื่องทั้งสององค์ได้เชื่อว่าผู้ถูกกล่าวหาเข้าใจมาตลอดว่าพระเครื่องทั้งสององค์ที่รับมาจากนายอระหว่างสมรสและอยู่ในความครอบครองเรื่อยมา คือพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายกรุใหม่ และพระสมเด็จนางพญาพิษณุโลกพิมพ์อกนูนใหญ่ที่ยื่นและอ้างไว้ในบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและเอกสารประกอบ โดยไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงพระเครื่องสององค์ที่นำมาแสดงต่อผู้ร้องเป็นคนละองค์กับผู้ถูกกล่าวหายื่นไว้ในบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและเอกสารประกอบพฤติการแห่งคดีจึงฟังไม่ได้ว่าผู้ถูกกล่าวหามีเจตนาแสดงรายการพระเครื่องไม่ตรงกับที่มีอยู่จริงและระบุราคาสูงกว่าความเป็นจริงกรณีจึงรับฟังไม่ได้ว่าผู้ถูกกล่าวหาจงใจยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินและเอกสารประกอบด้วยข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อเท็จจริงที่ควรแจ้งให้ทราบต่อผู้ร้องพิพากษายกฟ้อง
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ